ในความมืดของค่ำคืนแห่งพุทธกาล เสียงที่เหมือนกบท้องแตกใต้ฝ่าเท้าได้กลายเป็นพันธนาการแห่งใจ ภิกษุหนุ่มผู้ถือวัตรเคร่งครัดต้องจมดิ่งในความเศร้าหมอง กรรมที่ไม่มีอยู่จริงกลับกลายเป็นเงาหลอนตามหลอก ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความผิดที่แบกไว้โดยไม่รู้ แต่แท้จริงแล้ว สิ่งที่ฆ่าไม่ใช่กบ หากคือความไม่รู้ที่ครอบงำจิต เมื่อความจริงปรากฏ เงามืดที่จิตปรุงแต่งจึงสลายไป เหลือเพียงความผ่องใส ประหนึ่งแสงหลังพายุใหญ่ ในสมัยพุทธกาล มีภิกษุรูปหนึ่ง ผู้เคร่งครัดในพระวินัยยิ่งยวด ทุกลมหายใจของท่าน เต็มไปด้วยความสำรวมระมัดระวัง ไม่เคยปล่อยให้ความเผลอไผลครอบงำแม้เพียงรายละเอียดเล็กน้อย คืนหนึ่งฝนตกหนัก ฟ้ามืดมิดไร้แสงเดือนและดารา กุฏิกลางป่า ถูกโอบล้อมด้วยเสียงลมและสายฝน ภิกษุรูปนั้นเปิดประตูออกมา ก้าวลงจากกุฏิไปเพียงชั่วขณะ ฝ่าเท้าของท่านกลับเหยียบลงบนสิ่งมีชีวิต เสียงแตกดังสะท้อนขึ้นกลางความมืด ราวกับกบที่สิ้นลมหายใจ ความสะอึกแล่นเข้าจับหัวใจ ความเศร้าหมองเกิดขึ้นในจิต ท่านตระหนักว่าตนได้พลั้งพลาด ทำให้ชีวิตหนึ่งสิ้นสูญ จึงนั่งลงอย่างสำรวมตั้งสติ แล้วสวดมนต์ภาวนาตลอดทั้งคืน เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแก่สัตว์นั้น แต่ไม่ว่าจิตจะตั้งมั่นเพียงใด ความว้าวุ่นก็ยังแผ่ซ่าน ความรู้สึกผิดกดทับอยู่ในห้วงสำนึก ราวกับเสียงสิ้นชีวิตนั้นยังประทับไม่คลาย ความสงบที่เคยแน่วแน่ ไม่อาจกลับคืนดังเดิม ในห้วงราตรีนั้น นิมิตปรากฏขึ้นตรงหน้า เงาเลือนรางของกบ และเงามืดอีกสองที่คล้ายพ่อแม่ของมัน ลอยวนกลางฝนอย่างเย็นเยียบ ความหมายของเงาเหล่านั้น สะท้อนชัดเจนในใจ ว่าชีวิตลูกของพวกเขา ก็เป็นหนึ่งชีวิตที่ดับสิ้นไป เพราะความพลั้งเผลอของท่าน ท่านเป็นถึงพระภิกษุผู้เคร่งครัด แต่เหตุใดยังมีความประมาท เผลอละจนทำให้ชีวิตน้อยต้องสูญสิ้น ความหมายนี้ยิ่งตอกย้ำให้ภิกษุผู้เคร่งครัดเศร้าหมอง ดิ่งลึกลงในห้วงแห่งกรรมหนักอึ้ง ภิกษุรูปนั้นยังคงนั่งนิ่ง สำรวมภาวนา ท่ามกลางเสียงฝนและความมืด ความหนักอึ้งกดทับหัวใจยิ่งกว่าพายุราตรี และนั่นคือบททดสอบ แห่งวัดปฏิบัติที่ท่านไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เหตุการณ์ในคืนนั้นทำให้ภิกษุผู้มีข้อวัดปฏิบัติเคร่งครัด เกิดจิตใจเศร้าหมอง ไม่อาจสลัดความทุกข์ออกไปได้ เพราะมั่นคงอยู่กับความคิดว่าตนได้ทำกรรมหนัก ความรู้สึกผิดฝังลึก กดทับไม่ปล่อยคลาย รุ่งเช้า ใบหน้าของภิกษุรูปนั้นอิดโรยเพราะไม่ได้นอนตลอดคืน ร่างกายอ่อนแรง จนไม่อาจออกบิณฑบาตตามกิจของสงฆ์และมิได้ร่วมฉันภัตตาหารกับภิกษุรูปอื่น ถึงกระนั้นท่านก็ยังเพียรปฏิบัติตามกิจของสงฆ์อย่างเคร่งครัด ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดลานวัด การนั่งสมาธิภาวนา หรือการร่วมสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็น ในศาลากับภิกษุทั้งหลาย โดยไม่ขาดตกบกพร่อง หากแต่ความหม่นมัวในใจมิได้คลายลง ร่างกายจึงค่อยๆซูบโทรมลงทุกวัน วันแล้ววันเล่า ความเสื่อมถอยทั้งกายและใจ ได้เด่นชัดขึ้น เหล่าภิกษุทั้งหลาย เริ่มสังเกตเห็นสิ่งผิดธรรมดา ในผู้เคร่งครัดรูปเดิม ความสงสัยค่อยๆก่อตัวขึ้น ท่ามกลางความเงียบของวัด ภิกษุรูปนั้นยังคงเจริญสมาธิ แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แก่กบและครอบครัวของมัน ที่มาปรากฏทวงชีวิต แต่ผลกลับตรงข้าม แรงอาฆาตทวีความรุนแรง เงามืดยิ่งหนาทึบ เสียงฝนกระหน่ำกุฏิไม้เก่าไม่หยุด ราวกับโหมซ้ำ ไม่ว่าท่านจะเร่งเพียรภาวนาสักเพียงใด ดวงวิญญาณเหล่านั้นก็ไม่ยอมผ่อนปรน หากยังคงมุ่งหมายเอาชีวิตของท่าน แต่เพียงอย่างเดียว ความกลัวและความเศร้าหมองก็แน่น ดิ่งลึกลงในห้วงจิต เป็นผลแห่งกรรมที่กดทับมิให้หลุดพ้น ร่างกายจึงค่อยๆอ่อนแรง จนล้มป่วยลงในที่สุด หลายวันผ่านไป โดยไม่มีใครเห็นภิกษุรูปนั้นออกจากกุฏิ ความผิดปกติจึงบ่มเป็นความห่วงใย เมื่อเพื่อนภิกษุทั้งหลาย ตัดสินใจเข้าไปดู ประตูไม้เก่าถูกผลักออก เสียงบานพับดังแผ่ว ในยามเช้าที่เงียบงัน ภายในกุฏิมืดสลัว แสงรำไรลอดช่องไม้เข้ามาเพียงเล็กน้อย อากาศชื้นเย็นและกลิ่นอับ ฝังแน่นบนเสื่อผืนเก่า ร่างซูบผอมของผู้เคร่งครัดนอนแนบพื้น หายใจแผ่วโรยริน ประหนึ่งใกล้ดับสิ้น บรรยากาศภายในกุฏิอึมครึมหนักอึ้ง ตัดกับเสียงระฆังวัด และเสียงนกยามเช้าภายนอกอย่างสิ้นเชิง ภาพนั้นทำให้ผู้พบเห็นนิ่งงัน ความเวทนาในใจ ดุจได้ประจักษ์เงาของกรรมที่กำลังกดทับอยู่ตรงหน้า ในที่สุด เหล่าภิกษุที่เห็นความทรุดโทรมของสหธรรมิก ก็รู้ว่ามิใช่เหตุปกติ หากปล่อยไว้ย่อมเกินกำลัง จึงพากันไปกราบทูลพระบรมศาสดา ครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสดับแล้ว มิได้ทรงแสดงอาการแปลกพระทัย พระพักตร์สงบนิ่ง ดุจจะรู้แจ้งเหตุแท้แต่แรก พระสุรเสียงสงบลึกตรัสว่า สิ่งที่ภิกษุรูปนั้นเหยียบในราตรีมิใช่สัตว์มีชีวิต หากเป็นเพียงใบไม้แห้งที่เมื่อถูกกดทับ ย่อมส่งเสียงประหนึ่งกบท้องเปียภิกษุรูปนั้นจึงหลงปรุงแต่งว่าได้ฆ่าสัตว์ตาย เพราะความเข้าใจผิดนี้เอง จิตจึงก่อให้เกิดความเศร้าหมอง ทุกข์ระทม และเนรมิตภาพลวงตาขึ้นว่า เป็นวิญญาณกบและพ่อแม่มาทวงแค้น ทั้งหมดล้วนเป็นเงาที่จิตปรุงแต่ง มิใช่ความจริงแท้ พระพุทธองค์ตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรม แต่เมื่อใจถูกปรุงแต่งด้วยอวิชชา แม้ไม่มีเหตุแท้จริง ทุกข์ก็ยังเกิดขึ้นได้ ผู้มีปัญญาพึงรู้เท่าทัน มิยึดถือในภาพลวงแห่งจิตนั้น เมื่อพระดำรัสสิ้นสุด พันธนาการหนักที่รัดรึงอยู่ในใจ ของภิกษุรูปนั้น ก็คลายลง ความรู้สึกผิดที่เคยกดทับ ดับหายไปพร้อมความจริงที่ปรากฏ ดวงใจที่เคยหม่นเศร้า กลับผ่องใสประหนึ่งสายน้ำใส ที่รังรินหลังพายุใหญ่ ใบหน้าอดิตโรยค่อยผ่อนคลาย แววตาสงบลง ดังผู้หลุดพ้นจากความหลงผิด ความเย็นแผ่วซ่านไปทั่วทั้งกายและใจ ภายหลังความจริงถูกเปิดเผย ความเศร้าหมองในใจภิกษุรูปนั้น คลายไปดุจเงามืดที่ถูกแสงอรุณแตะต้อง แต่พระบรมศาสดามิได้ทรงหยุดเพียงการปลอบประโลม หากทรงใช้เหตุการณ์นี้ เป็นอุทาหรณ์แก่หมู่ภิกษุทั้งหลาย พระสุรเสียงสงบลึกตรัสว่า อวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร เพราะอวิชชา ใจจึงปรุงแต่ง เห็นสิ่งเล็กน้อยให้เป็นใหญ่โต เห็นเงาเป็นจริง ทุกข์จึงอุบัติขึ้น แม้มิได้มีเหตุแท้จริง ผู้ไม่รู้ย่อมหลงติดอยู่ในเงานั้น แต่ผู้มีสติย่อมเห็นตามความจริง รู้ว่าอะไรคือเหตุแท้ อะไรคือเพียงภาพลวง เมื่อรู้เท่าทัน จิตย่อมเป็นอิสระ ไม่ถูกปรุงแต่งครอบงำ เมื่อพระดำรัสนั้นสิ้นสุด เหล่าภิกษุทั้งหลายต่างสำรวมกายใจ รับรู้ชัดว่า ทุกข์ที่หนักหน่วง บางคราวหาได้มาจากโลกภายนอกไม่ หากแต่เกิดจากใจที่ถูกปรุงแต่งด้วยความไม่รู้ เหตุการณ์ครั้งนี้จึงกลายเป็นบทเรียนประจักษ์ว่าผู้มีสติเท่านั้นที่จะพ้นจากเงาที่จิตสร้างขึ้นเองได้ เสียงระฆังยามเย็นกังวานไปทั่ววัด แสงสุดท้ายทอดผ่านกิ่งไม้ใหญ่ ลมบางพัดเย็นสงบ นำความหมายแห่งธรรม เข้าสู่ใจทุกผู้ที่อยู่ร่วมในเวลานั้น